แดงนี่เป็นตัวเดินนะครับส่วนน้ำเงินนี่ชกในเกมตั้งรับแต่ไม่แน่ครับ เพราะว่ายกแรกก็ยังเชิงกันอยู่ครับดูก่อนว่าคู่ต่อสู้มาในรูปแบบไหน muaythai มีแก้มีกันนะครับ รู้ว่าตัวเองเสียเปรียบแบบไหนก็ต้องอย่าชกให้เสียเปรียบครับ ถ้าเดินแล้วทำไม่ได้ก็อาจจะต้องออกมาตั้งรับถ้าตั้งรับแล้วทำไม่ได้ก็อาจจะต้องเดินนะครับ แต่ว่ายังเป็นยอดเอกนะครับ ยกกาดสูงครับเขี่ยล่างไปครับ เทพมวยไทยก็รอมาวงในเป็นยังไงครับ ใครจับได้เปรียบดูครับดูจังหวะจับ กดแขนไว้ก่อนครับเทพมวยไทย
มาดูกันที่วงในนี่แหละครับเทพมวยไทยนี่เรียกว่าชกในเกมตั้งรับอยู่แล้วนะครับวงนอกนี่ก็อาศัยจังหวะฝีมือนะครับคอยออกแข้งไม่ยอมปะทะด้วยนะครับแต่ว่ายอดเอกนี่พยายามจะเบียดเข้าหา แล้วก็วงในนี่ดูว่าแข็งแรงนะครับแต่ก็ยังตีได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับเพราะเทพมวยไทยนี่เขามีลูกขวางครับ
โอ้โหซ้ายครับโดนขามีหมัดด้วย โอ้ อาศัยลูกหนักหน่วงเลยนะครับยอดเอก ขา โดนแล้วเป็นยังไงครับ ทำท่าจักกะจี้เหมือนกันนะครับเทพมวยไทย
เรียกว่าพยายามเบียดอย่างเดียวนะครับทางด้านของยอดเอกแล้วก็เตะเจาะยางนี่แรงมากนะครับเทพมวยไทยโดนเข้าไปนี่โอ้โหต้นขานี่แดงเป็นปื้นเลยครับเอาละครับตอนนี้ทำท่าจะสะดุ้งไม่สนแล้วตอนนี้เริ่มเห็นช่องแล้วครับทางด้านของยอดเอกพยายามจะเบียดแต่วงในนี่ดูครับดูการไล่แขนของเทพมวยไทยนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ
พยายามจะกดไว้ก่อนครับ น่าจะรู้แหละครับว่าถ้ายอดเอกขึ้นคอจับสวยๆได้นี่เดี๋ยวตัวเองจะอยู่ในสถานการณ์เสียเปรียบครับ ดักวงนอกแต่ดูครับแม่เหมือนเห็นอะไรครับพยายามจะเจาะไปที่ขาด้านซ้ายครับยอดเอกเจาะเนี่ยครับตีไปเรื่อยเตะไปเรื่อยครับ
เริ่มเห็นแผลแล้วนะครับยางจะแตกหรือเปล่านะครับทางด้านของเทพมวยไทยเพราะว่าเจาะแต่ละดอกนี่เจาะแรงเจาะเจ็บด้วยนะครับแล้วเบียดเข้าไปนี่นะครับโอ้โหเข่านี่ก็กระทุ้งเข้าไปที่หน้าขานะครับไม่ได้ตีลำตัวนะครับทางด้านของยอดเอกมาดูวงในโอ้โหนี่นะครับการไล่แขนนะครับแล้วก็ บิดตีนะครับของเทพมวยไทยนี่นะครับลำตัวแทงเข้าไปสวยๆ2ดอกนะครับ
แต่ว่าวงในก็ ทำได้ดีนะครับเทพมวยไทย รูปร่างแกยาวใหญ่ครับพอจังหวะตีแล้วมันเห็นแต่ว่าถ้าอยู่นอกนี่ โดนเจาะล่างนะครับเตะสูง เดินชวนทะเลาะอย่างเดียวครับยอดเอกเอาบิดมาตี มีขวางด้วยครับ สั้นกว่าเล็กกว่าแต่มีขวางด้วยครับลากมาตีได้ไหมครับมาแข้งขาของเทพมวยไทยยังกันไว้อยู่ครับหมดยกสอง สนุกเร้าใจขึ้นตามลำดับมาแต่ว่าแกเดินดีจริงๆครับ ยอดเอก ชวนทะเลาะพยายามจะมัดแล้วตี มาแต่ว่าเทพมวยไทยก็มีขืนครับไม่ให้ตีฝ่ายเดียวครับ
โอ้โหเรียกว่าจังหวะไล่แขนก็ทำได้ดีนะครับเทพมวยไทยแต่ตอนนี้ล็อกสวยเหลือเกินนะครับทางด้านของยอดเอกเอาละครับเริ่มจะเด้งตีได้เจ็บๆแล้วครับตอนนี้เดินเร็วจริงๆนะครับตามที่ทีมงานนี่กำชับมาเลยโอ้ยเจาะยางไปด้วยครับบอส
โอ้ยกนี้นี่เกมเปิดเต็มรูปแบบแล้วครับยก3ตี ยอดเอกก็เนี่ยครับมาเล็กกว่าโอ้โหมีศอกด้วยครับเทพมวยไทยก็พยายามจะเลื้อยสู้เหมือนกันครับแต่จังหวะจับโอ้โหแกลากไม่เกรงใจทีมงานมุมน้ำเงินเลยครับ
โอ้โหลากมาโชว์หน้าบ้านเลยนะครับทางด้านของยอดเอกไม่สนครับเบียดเข้าไปซ้ายเทพมวยไทยซ้ายสวยนะครับแต่ว่าตอนนี้มาแล้วครับโดนล็อกเอาแล้วครับจะขวางได้ไม่ได้นะครับตอนนี้เริ่มล็อกสวยนะครับโอ้โหจังหวะคีบสวยเลยแล้วก็แทงสวยด้วยครับทางด้านของยอดเอกอย่างนี้สนุกแน่นะครับไม่ยุบไม่ย่นอย่างเดียวนี่เบียดกันถึงฎีกาแน่ครับคู่นี้
ยกนี้ยก3เท่านั้นครับเอาละครับหลุดเลยโดนเลยครับเทพมวยไทยก็รออยู่ ขวางครับยอดเอกนี่แกมีทุกลูกเลยครับขวางแทงด้วยครับนี่ครับตัวเล็กขวางไว้มีศอก แข้งขวาคืนไปครับเทพมวยไทยก็ไม่ยอม
เรียกว่าอาศัยความแข็งแรงความแข็งแกร่งนะครับพยายามจะเบียดไปเรื่อยเทพมวยไทยพยายามจะใช้เหลี่ยมนะครับแล้วก็แทงสู้มาดูกันนะครับว่าจะต้านได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ายิ่งชกยิ่งแรงเหลือเกินนะครับทางด้านของยอดเอกนี่นะครับลูกเตะเจาะยางเนี่ยสร้างปัญหาให้กับเทพมวยไทยพอสมควรครับโดนแล้วทำท่าไม่ดีครับ
จะเดินแบบไม่เว้นช่องไฟเลยครับยอดเอกไม่รู้ว่าทีมงานชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปหรืออเพชรขุนศึกนี่ซ้อมยังไงครับ ชนอย่างเดียวแต่ว่าอย่าเดินไปชนอาวุธนะครับอย่าเดินไปโดนแข้งนะครับตี วงในเจอล็อกอีกแล้วโอ้โหแข็งแรงครับแต่ว่าเทพมวยไทยนี่ดื้อครับก็พยายามจะโต้ครับ
เรียกว่าพยายามเต็มที่นะครับทั้งไล่แขนแทงสู้นะครับแต่ว่าความแข็งแรงแข็งแกร่งนี่ดูครับไม่มียุบไม่มีย่นนะครับเบียดชนอย่างเดียวนะครับตอนนี้ปล้ำได้โอ้โหพอปล้ำได้พอเขาแทงนี่แทงสวยนะครับโอ้โหดูยัดไปแต่ละดอกนะครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่4ครับ
พูดถึงด่วนแล้วก็ศุกร์หน้านะครับมวยมันวันศุกร์ที่รังสิตครับชกแค่คู่แรกเท่านั้นเอามาดูก่อนโอ้โห โอ้แกลากครับดูคีบโอ้จับดู โอ้ตัวเล็กจับแบบนี้ครับ
โอ้โหเรียกว่ากดตัวใหญ่ลงมาเลยนะครับแล้วก็ชนตลอดโอ้โหแต่ว่าวันนี้เทพมวยไทยก็พยายามนะครับ พยายามทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับพยายามสู้อย่างสุดฤทธิ์นะครับทั้งนอกทั้งในแต่วงในนี่ความแข็งแรงนะครับก็ดูว่าทางด้านของยอดเอกนี่จะได้เปรียบนะครับเวลาล็อกไปนี่ปล้ำไปนี่เห็นเลยครับ
แล้วเดินไม่หยุดแล้วอาวุธไม่ได้มีแต่เข่าด้วยครับมีหมัดมีศอกโอ้ศอก ตอนนี้โดนชุดใหญ่เลยครับเทพมวยไทยไม่รู้จะกันแบบไหนเหมือนกันวงในก็มีวงนอกก็โดนหมัดนะครับ
มาเป็นชุดเลยนะครับดูครับทั้งศอกเอาเลยครับเตะเจาะยาง ดูโอ้ยทำท่าจะหยุดหรือเปล่าแต่ก็พยายามโต้นะครับไม่ยอมง่ายๆครับเทพมวยไทยเรียกว่าพยายามจะฝืนนะครับแล้วก็สู้ มาดูลูกขวางครับ กรรมการก็เริ่มจะจ้องแล้วครับ
ถ้าไม่ตอบโต้นี่กรรมการมีสิทธิ์ยุติการชกได้เลยนะครับ แต่ว่าโอ้ใจสู้จริงๆครับเทพมวยไทย โอ้โดนนะเยอะกว่าแน่นอนนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ยอมสักทีเดียวครับยังมีตอบโต้อยู่
พยายามฮึดอย่างเต็มที่นะครับดูครับตรงนี้เริ่มได้ช่องเลยครับจะพยายามเช็คบินให้ได้แล้วนะครับดูครับยอดเอกดูลูกขวางนี่นะครับโอ้โหแทงแต่ละดอกเอาแล้วครับกรรมการก็ยุติการชกไปเลยนะครับในยกที่4ครับ
ก็ต้านไม่ไหวครับ ยอดเอกชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปครับเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์เทพมวยไทย โรงเรียนหนองกี่พิทยาคมไปครับ กรรมการก็เล็งและอาจจะ ส่งผลอันตรายกับนักมวยครับก็เลยยุติการชกดีกว่า โอ้โหยอดเอก ของจริงครับมาเดินไม่หยุดตั้งแต่ยกแรก เดี๋ยวศุกร์หน้า ไปดูด่วน 99 อเพชรขุนศึกกันนะครับ ที่รังสิต ดูภาพช้าครับแกลาก โอ้โหแกล็อกทุกอย่างเลยครับอาวุธเยอะมากครับ มีทั้งเตะมีทั้งเข่ามีทั้งศอกนี่ช็อตสุดท้ายแกขวางแล้วก็แทงเข้าไป กรรมการเล็งว่าเดี๋ยวอันตรายอะครับ เดี๋ยวพักกันก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาดูแก่นนครดาบรันสารคามครับเจอกับเพชรอรัน ทอหารมลิตยิมนะครับมวยใหญ่หน่อยครับ130 ปอนด์